สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอากาศบ้านข่อยเนี่ย ฝนตก ฝนตก มาเบิ่งผักข่อยพี่น้อง ผักกาดหินข่อย นี่ ผักกาดหินข่อยพี่น้องจ๋า บ่ได้กล้าเด้ มันเกิดเอง คือข่อยปลูกไว้นี่ แล้วบัดนี้ เม็ดมันตก เม็ดมันหล่นแหมพี่น้อง เม็ดมันหล่นมันก็เลยขึ้นอีกเนาะ นี่ อันนี้ก็บ่ได้กล้าเด้พี่น้อง ผักกาดหินเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้แม่นผักชีหอมป้อมข่อยบัดนี้ อันนี้ก็บ่ได้ปลูกเด้อ ปลูกเพิ่นไว้นี่แล้วบัดนี้ เม็ดเพิ่นหล่นลงบัดนี้ เม็ดเพิ่นหล่นลงเนาะพี่น้องเนาะ เม็ดเพิ่นหล่นลงเพิ่นก็เกิดต่อให้ยายจ่อยได้กินอีกพี่น้อง ผักชีหอมป้อมกำลังสิงาม มันถืกฝน ชีหอมป้อม อันนี้ก็แม่นหมากยมฝรั่งข่อยบัดนี้ กำลังเป็นหน่วยน้อยพี่น้อง ดกดก หมากยมฝรั่งน้อยเห็นบ่ นี่หน่วยมันเห็นบ่ นี่กำลังสิใหญ่ เอาไปตำกินกับกะปิ กินน้ำปลาหวานมึงไหมพี่น้อง ลกอากลากเลย ลกอากลากเลย หลายคักจ้า หลายคัก อันนี้ก็ดอกไม้ ดอกไม้เฮือนข่อยพี่น้อง มึงเนี่ย มึงดอกไม้นะ กำลังสิงามพี่น้องเอ้ย ดอกไม้สีสวย แต่ฝนตก <laughs> ตกคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้ดอก ยายจ่อยไปไสบ่ได้ คาฝน คาฝนพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย จ้า สิว่าจั่งใด ดอกไม้ก็กำลังสิงามถืกฝน ยายจ่อยกั้งฮ่มนี่นี่พี่น้องจ๋า กั้งฮ่ม นี่ล่ะ ดอกกุหลาบก็กำลังสิงาม เอ้ย กำลังสิเป็นดอกพี่น้องเอ้ย ออกทุกดอกเลยเนี่ย ออกทุกยอดเลยดอกเพิ่นปีนี้ อันนี้สีเหลืองพี่น้องเอ้ย ฝนดี ฝนดีปานนี้ดอกกุหลาบออกเนี่ย บ่ต้องห่วงเลยปีนี้ นี่ มึงเนี่ย มีทุกช่อทุกยอดเลยดอกมัน จ้าว่าสิเกิดดกคักดกแหน่ตัวปีนี้ดอกกุหลาบข่อย มึงเอาโลด มึงเอาโลดพี่น้อง อันนี้ก็กุหลาบหอมเลยพี่น้องนี่ อันนี้คือกุหลาบหอมดอกสีชมพูค่ะ นี่หอมมาก หอมบักคัก นี่ นั่งอยู่ไสก็ได้กลิ่นเลยพี่น้องนี่ นี่กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมอีหลีเด้พี่น้องนี่ นี่ อันนี้คือกุหลาบหอมเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า Duft Rose เนาะ Duft แปลว่ากลิ่นเนาะพี่น้อง Duft หอม กลิ่นหอมเด้อค่ะเด้อ ดอกกุหลาบหอมบ้านยายจอยจ้า อีสานฝรั่งไปทางไหนบ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่แต่เฮือนนี่ล่ะ ฝนตก พามาย่างสวน อันนี้ก็คือสะระแหน่เกิดเต็มป่าเลย อันนั้นก็แปเหล้าสุดยอดทางงามเพิ่น ป่าแปเหล้า ป่าผักชีจีน ป่าสะระแหน่ นี่ อยู่สวนของยายจอย หรือว่าอีสานฝรั่งแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งอากาศมื้อนี้ อากาศบ่ดีพี่น้อง ฝนตก ฝนตก ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปอีสานฝรั่งแฟมิลี่ เบิ่งแล้วคันพอใจ คันมักคลิปยายจอยก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งดำ กดติดตามให้ยายจอยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ